สบายดีมื้อนี้เฮ็ดข้าวจี่กินแลง ข้าวเหนียวโหดนึ่งไล่แล้วนึ่งแล้วบ่มีให้กิน มันเหนียวไล่ก็เลยมาเฮ็ดข้าวจี่กินทอดเอา เห็นบ่พี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวจี่นำกันเด้อใส่ไข่ สบายดีมื้อนี้เฮ็ด ข้าวจี่แล้วแล้วเห็นบ่ เฮ็ดข้าวจี่ใส่ไข่ใส่ปลาแดกมะเผ็ดผง แซ่บๆนัวๆมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่ ข้าวเหนียวให้ก็กินบ่แซ่บก็เลยมาเฮ็ดข้าวจี่กิน พี่น้องนะแซ่บบ่นี่ ทอดเอา แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เห็นกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เห็นบ่นี่ ทอดข้าวจี่ใส่ไข่ใส่ปลาแดก ใส่มะเขือพง สบายดีแล้วแล้วเด้อข้าวจี่เฮา มาเด้อมาเด้อกินข้าวจี่นำกันเด้อพี่น้อง แม่นบ่เรื่องไอ้หุยนะแซ่บบ่ ดำๆมันมันมะเขือพง มาเด้อพี่น้อง พวกเด็กๆกับผู้ละกรนะ เขากินเก่งเก่งอ่ะนี่ นี่อันนี้ก็ได้ก้อนหนึ่ง ใจกินแต่ไข่นางน้อยนะนะ
ไปกินเขาก็
ให้ก็กิน อืมอืม
เขาก็
เออเอาว่างลงแล้วกินมาเนี่ย
ลูกใจกินกับเขาแม่
กิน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 พร้อมกันเลยมันจังแซ่บ
ลูกใจ
พี่น้องเอ้ยเห็นว่านี่ มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ สบายดีมื้อนี้ เฮ็ดข้าวจี่กินแลง ข้าวเหนียวโหดนึ่งไล่แล้วนึ่งแล้วบ่มีให้กิน มันเหนียวไล่ก็เลยมาเฮ็ดข้าวจี่กินทอดเอา เห็นบ่พี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวจี่นำกันเด้อใส่ไข่ สบายดีมื้อนี้เฮ็ด ข้าวจี่แล้วแล้วเห็นบ่ เฮ็ดข้าวจี่ใส่ไข่ใส่ปลาแดกมะเผ็ดผง แซ่บๆนัวๆมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่ ข้าวเหนียวให้ก็กินบ่แซ่บก็เลยมาเฮ็ดข้าวจี่กิน พี่น้องนะแซ่บบ่นี่ ทอดเอา แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เห็นกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เห็นบ่นี่ ทอดข้าวจี่ใส่ไข่ใส่ปลาแดก ใส่มะเขือพง สบายดีแล้วแล้วเด้อข้าวจี่เฮา มาเด้อมาเด้อกินข้าวจี่นำกันเด้อพี่น้อง แม่นบ่เรื่องไอ้หุยนะแซ่บบ่ ดำๆมันมันมะเขือพง มาเด้อพี่น้อง พวกเด็กๆกับผู้ละกรนะ เขากินเก่งเก่งอ่ะนี่ นี่อันนี้ก็ได้ก้อนหนึ่ง ใจกินแต่ไข่นางน้อยนะนะ
ไปกินเขาก็
เฮ็ดก็กิน อืมอืม
เขาก็
เออเอาว่างลงแล้วกินมาเนี่ย
ลูกใจกินกับเขาแม่
กิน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 พร้อมกันเลยมันจังแซ่บ
ลูกใจ
พี่น้องเอ้ยเห็นว่านี่ มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ